ในวันนี้เราก็จะมาสุ่มเรื่องของชุดการเดียนผู้ทำลายจะเรียกว่าสุ่มก็ไม่ได้เรียกว่าเหมาตู้เลยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมครับผมไปสุ่มเลย ก็คือวันนี้เนี่ยผมจะไปเล่นเรื่องของ skill โอเรออนด้วยนะครับให้มันเหมาะกับแบบว่าการเป็นปีศาจ นี่ไม่ต้องลุ้นว่าเท่าไหร่นะคือยังไงก็ต้องสุ่มเมื่อกี้กดไวไปเจมบอกไม่ต้องกดโอ้ยได้มีดด้วยนะครับผมโอ้ยมี skin ปืนมาด้วยนี่ว่าแต่ก็ stack งั้นๆแล้วผมมาสุ่มมาแล้วนะครับ Guardian ช่วย Guardian ผู้ทำลายนี่เอาแล้วทุกคนตอนนี้ก็สุ่มทีมเข้ามาเหมือนเดิมตอนนี้ก็อยู่ที่ rank Master 5 ดาวผมติด bug ไม่สามารถขึ้น Grand ได้นะผมถ้าเป็น ID ที่เล่นในคอมนะเขาดูนะ มาวันนี้ก็มารีวิวชุดผู้ทำลายได้ผมคะแนนเต็ม10คนดูให้เท่าไหร่เนี่ยดูดิ ไม่เท่เลยไม่สวยเลยไม่เหมือนผู้พิทักษ์เราเลยผู้พิทักษ์เราแม่งอย่างแจ่มนะผม อย่างเฟี้ยวไอชุดที่มันแบบเงาวิบวับวิบวับเราอะชอบสุดละ อุ้ย เราได้ปืนดีด้วยนะผมต้นเกม อุ้ยโดนไล่โดนไล่
Resources here.
ไม่ได้การละ ไม่ได้การละ เพื่อนเราล่วงไปหนึ่งน่ะ ช่วยไว้ไม่ทันนะครับผม มาไม่ทันจริงๆ อ้าวเพื่อนเรารออยู่นานแล้วเพื่อน
Double kill.
กูแอง มีคนขับรถหนี ประตูอยู่ซ้ายมือฝั่งนู้นมีคนนะครับผม ตอนนี้ไม่มีเสื้อเกราะขอดู ภารกิจรอบนี้มีตู้ฟ้าด้วยนะครับ ตู้ฟ้าลดราคา ไง ดูฝั่งนู้น เอา เฮ้ย มันไปไหนวะมันชุบแล้วมันก็ไปเหมือนกันอะ ฝั่งนู้นมีคนซ้ายมือ
Triple kill.
ไอ้นี่ไปไหนนินจา บักนินจาบักนินจาจะไปไหน โอเค ศัตรูน่าจะเหลือแค่ส่วนทางหน้าของหน้าเมืองแล้วแหละตอนนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าศัตรูจะเข้ามาหรือเปล่า นี่ไงเบอร์4ยิงไปที่หน้าเมือง ข้างหน้าเราเลยเหรอ
Team Wipeout.
เรียบร้อยเลยเบสบอลมาจากไหนเนี่ย ตัวท้ายสุดตัวสุดท้ายด้วยนะครับ เฮ้ยรอบนี้ตู้ม่วงก็จะลดราคาแล้วก็ดู เดี๋ยวต้องแบบรอซื้อของซะแล้วแหละ รอซื้อของลดราคาซะแล้ว เพื่อนน่าจะไม่เก็บก่อสร้างหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่มา อ่ะผมจะเล่น M8 แล้วกันรอบนี้ปืนปลดอ้าวเพื่อนมาเก็บเกาะเหมือนกันมา จบเลย อ่ะผมจะรีบไปเหยียบเหรียญอีกเหมือนกันนะผมตรงนี้นะเขาดูแล้วก็เราจะไปรอซื้อทางด้านของนอกเมืองนะกันหรือว่าก็ไปซื้อที่ซิปเอ้ยไปวงฟ้านี่ว่าลืมไหมเพื่อนนี่ไป
Head there.
วงฟ้าวงฟ้า เฮ้ยเท้าขึ้น มีคนว่ะ เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นรถนี่หว่า ไปไหนเพื่อน ไม่รอดหรอกน้อง พี่บอกเลย
Dominating.
เรียบร้อย แห้งเลยได้ยินเสียงจริงตัวนี้พอดี ที่นี้น่าจะมาจากข้างหน้าของเมืองสะพานคู่นะครับ แล้วตู้ฟ้ามาแล้วด้วยรอบนี้มีคนโหลด airdrop ตัว นี้ด้วย
Target defense airdrop being captured.
นะกำลังมีคนเข้า airdrop being capture เพื่อน เราไป airdrop เลยกันเขาดู ลงที่บนหัว airdrop เลยนะครับ ใกล้ๆวงฟ้าเลยด้วยนะมีโอกาสโดนเข้าหน้าเข้า หลังในรอบนี้
Go for the arsenal. Need equipment.
หวังว่าจะไม่โดนนะ
Go for the arsenal.
Unstoppable.
ทำไมปืนเรามายิงช้าๆแปลกๆวะ อุ้ยมาหลายตัวด้วย โอ้โหไม่ตายโอ้ F8 ทำไมมันยิงช้าอย่างนี้วะ โอ้ยโทษเลยเพื่อนพลาดหนักเลยว่ะ ถ้าเป็นลูกซองแล้วแบบสวนมันไม่ลงด้วยนะประเด็นน่ะ ถ้าผมกลับลงไปเก็บศพเดิมผมว่าผมน่าจะจนนะครับ เดี๋ยวผมลงแถวนี้แล้วแบบรอเพื่อนไปช่วยดีกว่า
Go for the airdrop.
ไปตัวนี้ได้ไหมเพื่อน ไปสู้มันได้ไหมเพื่อนเราสู้มันไม่ไหวว่ะ เมื่อกี้ยิงไม่ลงสักตัวเลยอ่ะ แค้นเลยอย่างนี้แค้นเลย คือแบบยิงหัวมันอย่างเยอะแต่มันยิงไม่เข้าไงเราไม่ได้เอาวูบล่าไปนะครับ อ่ะลองขอดีมาดูใหม่ดิ เอาดีมาผิดเมืองชิบหายละ อุ้ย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  วิ่งมาตู้วิ่งมาตู้ เรียบร้อย มันตายเหรอ อ้าวมันโดนเขาดูมันโดน ไอเตียเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ยฮะ กูแค้นพวกมึงมากมาเจอกูหน่อยดิไอ้น้อง ไหนกลับไปล้างแค้นมันใหม่เลย ท่านแน่เขาลงบนหัวผมเมื่อกี้เขาดู ไปไหนวะ เอาตัวนั้นนะครับ เอาสวนมาดิเอาสวนมาสวนมาสวนมาแม่งเอ้ยกูยิงไม่โดนเลยว่ะวันนี้
Killing spree.
มันวิ่งให้ยิงฟรีแต่เรายิงไม่โดนเลยนะครับ มาอีกไหมมาอีกไหมแค้นอีกไหม เฮ้ยเบอร์4เท้าขึ้น อันนี้เพื่อนมันน่าจะมาเลยนะครับผม ตัวละครลับเพื่อนว่าเรียบร้อย รับจากโลกไปแล้วนะครับผมตัวละครลับของเรา เอ๊น่าเป็นเอตี้นี่เนาะที่ดันเข้ามาก็ดูแต่ไม่รู้มันไปไหนหมดแล้วอะพวกมันอะ มันมีกันเยอะนะเมื่อกี้แต่มันมากันนิดเดียวเองตรงเนี้ย กดล้างแค้นเลยแม่งจ้างมันละกัน
Resources here.
ตอนนั้นมีเอเคสยิงหัวเรามาหนึ่งนัดเมื่อกี้
I want it, thanks.
ไปเดี๋ยวผมจะซื้อตาล่าสังหารเลยละกัน
Thanks.
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม่รู้ว่าเพื่อนมันชุบจากตรงไหนเมื่อกี้ ฮะ นี่จะมาอีกเหรอ ยังจะมาอีกเหรอ ฮะเพื่อน ไม่หลาบไม่จำเลยว่างั้น <laughs> คือไม่เข็ดไม่หลาบเลยผมว่าเพื่อนมันน่าจะอยู่ข้างหลังนี่แน่ๆเลยว่ะถ้างั้นนะเขาดูไอ้เมืองอะไรนะไอ้เมืองลัสทาวเนี่ย ไอ้เบอร์3เท้าขึ้นอีกแล้ว
Hitless mission accepted.
เบอร์3เท้าขึ้น นี่ไงที่เดิมอุ้ยตัวละครลับ ไปละอีกตัวหนึ่ง รับไปทั้งคู่หรือเปล่า ไม่น่าจะรอดนะดูจากตรงแล้วเนี่ยเรียบร้อยข้าวต้ม ข้าวต้มไหมละมึง <laughs> หมดหรือเปล่าอ๋อยังไม่หมดตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ไปไหนจ้าน้องสาว วิ่งให้ไวเลย วิ่งให้ไวเลยนะจ๊ะ ข้าวต้มหมู หือ หือ หือหือหือ ปักธงโชว์ไปหนึ่งดอก เป็นไง นี่เราเจอตีที่แบบว่าล้างแค้นได้สำเร็จแล้วเขาดูก็คือตีนี้มันก็แค้นเราพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันก็แบบลงที่เดิมไม่หยุดเลยอ่ะ ซากปรักหักพังมีคน
โอ้โหโคตรตึงเลยว่ะ
ซากปรักพังมีคน
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
Roger.
อะไรวะ <laughs> เพื่อนบอกว่าโคตรตึงเลยว่ะเฉยเลย
Roger.
โคตรตึงเลยว่ะ
โคตรตึงเลยว่ะ เฮ้ยแต่
<laughs> ยิงขาเลยแล้วกัน ลัด
เฮ้ยเพื่อนทำไมโคตรตึงเลยวะ
ธรรมดาเหรอเพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย
เอาตัวนี้มันตายเขาดู มันโดนข้างบนยิงตายนะครับ
Thanks. วางประตูวาร์ปแล้ว
I want it, thanks.
เดี๋ยวนี้มันก็เหลี่ยมนะ เหลี่ยมหนาเพิ่งหาได้ตัวนี้ เพิ่มเลือดก่อนข้างล่างกำลังใส่นัวกันอยู่นะครับอุ้ยไม่เพิ่มแม่งละดมเอาก็ได้ มี2ตัวก็ดู มันตายได้ไงวะ ฮะอ๋อมันตายไปแล้วเหรอหรือยังไง โอ้โหอุตส่าห์ว่าจะรีบยิงเท่าไหร่เมื่อกี้กลัวโดนลัด เครื่องเหยียบกับระเบิดนะครับผม <laughs> ไอตีข้าวต้มมันไปไหนแล้วเฮ้ยมันไปตรงนั้น
วางประตูวาร์ปแล้ว
อุ้ย3ตัวเลย
Kill on cooldown.
อุ้ย เหลือตัวเดียวเพื่อน อยู่ตรงนี้เพื่อนข้างใน เออ โอ้โห ตัวเมื่อกี้มันสวนหัวผมแบบแดงแป๊ดแบบเม็ดเดียวหายเลยเขาดู เอาเรื่องจัดว่าจะเก็บสีเท่ๆหน่อยเมื่อกี้นะครับ นี่แหละโอเลออนเราเล่นไม่ค่อยช่ำนะภาคมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ เอาก่อน เฮ้ยมีประตูวาร์ปมีประตูวาร์ป เหลือ2คนสุดท้าย อยู่ไหนกันวะ เบอร์3เลือดลดแสดงว่าโดนยิงแน่ๆ ทางขวาเหรอ อ๋อขวามือไกลๆยิงนะครับ
วางประตูวาร์ปแล้ว
Enemy spotted. Enemy spotted.
เรียบร้อย ตึง <laughs> นี่อยากไม่รู้เกมนี้นะเล่นเหมือนหัดเล่นเลย